สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับดอนคิงคนลังเขากับวิถีชุมชนคนลังเขานะครับ วันนี้ครับผมมีเหตุการณ์สุดระทึกอีกแล้วครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ผมได้ไปผลักดันพ่อใหญ่เจ้าเปาบุญจิ้นนะครับเขาเป็นช้างที่ตัวใหญ่โตมากเลยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์งายาวนะครับ นี่แหละครับคือ คู่ปรับของพ่อสีดอฉีก
งายาวมากเลยครับ
เลยครับ ดูพี่น้องพี่น้องสังเกตดู
นี่ครับ
งาของพ่อใหญ่เจ้าเปาบุญจิ้นนะครับ
งายาวมากเลยครับ
ที่เขาได้ต่อสู้กันกับ
พ่อใหญ่ครับ
เจ้าพ่อใหญ่สีดอฉีก
ช้างบาดเจ็บมานะครับรอยชนกันมาครับ
ครับได้ใช้งา นะครับที่ ของเขามีนี่แหละครับ เป็นงายาว
ตูดมีแผลนะครับ
นะครับ เป็นเมตรได้นะครับ ได้แทง ช้างพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกนะครับ ทะลุ งวงเลยนะครับ
นี่ครับรอยชนกันมาตูดเป็นแผลครับ
เป็นแผลฉกรรจ์แผลที่งวงนะครับ
โอ้งาอย่างยาวเลยพ่อใหญ่เอ้ย
กินน้ำรั่ว แล้วก็ได้รักษา
พ่อใหญ่ครับ
ตามอาการนะครับ รักษา
งายาวมากเลยครับ
หายเป็นปกติแล้วครับ แต่ว่าอาการบาดเจ็บ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ที่ตามมานะครับ ก็เป็นอาการที่พ่อใหญ่โดน
มากินมันผมอีกแล้วครับ อ้วนตุ๊บเลย
คนใจร้ายนะครับ ไล่ผลักดัน แล้วก็ ใช้วิธีที่รุนแรงนะครับทำให้พ่อใหญ่ได้เสียลูกตาไปข้างหนึ่ง
งาอย่างยาวเลยครับ
นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ พ่อใหญ่ก็ได้มี ตาแค่ข้างเดียวนะครับ เพื่อใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่ในป่านะครับสำหรับ ตอนนี้นะครับ ช้างพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกนะครับ เขาถ้า ถ้าเขารู้ว่าพ่อใหญ่เจ้าเปาบุญจิ้นมานะครับ
พ่อใหญ่ครับ
พ่อใหญ่เจ้าเปาบุญจิ้นอยู่ที่ไหนนะครับ
พ่อใหญ่งายาวครับ
เขาก็จะหนีไปอยู่ที่อื่น นะครับ แต่เมื่อคืนนี้ครับ ผมได้เจอกับ
กลัวมีหลายตัวนะครับต้องรีบกลับครับ
เจ้าพ่อใหญ่เปาบุญจิ้นนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่ผม
ขึ้นไปครับ
ไล่ผลักดันช้างพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกครับ
ขยับไปครับ
เป็นเหตุการณ์ค่ำคืนที่ผ่านมาคืนหนึ่งแล้วครับ
นี่นะครับ
สำหรับเจ้าเปาบุญจิ้นนี้เป็นเหตุการณ์
ขยับไปนะครับพ่อใหญ่ครับค่อยไปครับ
ค่ำคืนเมื่อคืนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ให้พี่น้องได้ดูได้ชมวิถีชุมชนคนลังเขานะครับผลักดันช้างป่า
ค่อยไปนะครับ
สำหรับพื้นที่นะครับ ผมก็เป็นเขยครับ ผมไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่ เท่าที่ผมรู้มานะครับ เป็นพื้นที่จัดสรรของทางรัฐบาลจัดสรรให้ทำกินเป็นพื้นที่สปก.นะครับ จัดสรรให้ทำกินมาเนิ่นนาน ร่วม ห้าสิบ ปีแล้วครับ นะครับ สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ช่วงนี้ก็ชาวบ้านก็ได้ทำกินมาเนิ่นนานแล้วครับ ตาม ระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ช้างเขาก็เพิ่มจำนวนขึ้น ประชากรของ คนไทยเราก็เพิ่มจำนวนขึ้น ก็มีลูกหลานออกมาแบ่ง ให้ลูกให้หลานทำอยู่ทำกินนะครับ เขาก็ได้มาต่อสู้ดิ้นรนในพื้นที่ ที่ชนบทนะครับ
ท้ายบ้านหมู่บ้านเลยครับ
บ้านติดป่าติดเขานะครับ ผมวอนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ท่านไหนที่ไม่ชอบนะครับ ก็ดูเฉยๆก็ได้นะครับ เราจะไม่คอมเมนต์พาดพิงใครนะครับ ผมเป็นสื่อที่จะสื่อนำให้พี่น้องได้เห็น ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ผมไม่ขอตอบคอมเมนต์ นะครับสำหรับพี่น้องที่ดราม่านะครับ พี่น้องเพิ่งเข้ามาดูผมนะครับ ผมทำคลิปวิถีชุมชนมาสองปีแล้วครับ เหตุการณ์ที่ผมทำที่ผมบรรยายที่ผมบอกเล่าพี่น้อง นะครับ ผมทำเป็นคลิปเต็มถ่ายทอดให้พี่น้องดูในช่อง YouTube ของผมนะครับ คนหลังเขา ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ สงสัยยังไงนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ผมขอความ กรุณานะครับ คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพนะครับ ไม่พาดพิงใครนะครับ ไม่เสียดสีใครนะครับ ถ้าคนไหนว่างจริงๆนะครับ ใช้ความคิดตัวเองให้เป็นประโยชน์นะครับ ทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือสังคมให้มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปคอยติตำหนิใครนะครับ ดูตัวเองก่อนทำตัวเองให้ดีๆเลยครับนะครับ ผมคิดว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ผมยังโดนตำหนินะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทำก็ทำซะครับ อย่ามัวแต่นั่งตำหนิใครนะครับ มันไม่ดีครับ ค่าของคนมันก็อยู่ที่ผลของงานนะครับ ถ้าไม่มีผลงานมันก็ไม่มีค่านะครับ จะไปพูดปากเปล่า ไม่ทำให้ใครรู้ใครเห็น มันไม่มีความหมายหรอกครับ ขนาดผมทำอยู่ที่นี่นะครับ ผมสื่อให้รู้ให้เห็น นะครับ ประสบปัญหาหลายอย่างนะครับสำหรับชุดผลักดัน
ไม่ได้เก็บไปกู้กับเขาแล้วครับ ช้างเอาไปกินหมดแล้วครับ
ไหนจะ เผชิญหน้ากับชาวบ้านชุมชนที่เขาเสียหาย ไหนจะอารุ่มอร่วยกับช้างนะครับ ไหนจะเจ้านาย นะครับ ไหนจะการ ไหนจะอุปกรณ์นะครับ การ ไล่ผลักดันนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ อุปกรณ์การไล่ผลักดัน เช่นลูกบอล เอ็มร้อยกาแฟนะครับ เครื่องดื่ม น้ำมันรถนะครับ เขาออกเองนะครับ เจ้าหน้าที่ชุดผลักดันออกเองครับ ผมก็ออกเองครับ ผมออกเองทุกอย่าง เพื่อผมอยากให้รู้ครับ อยากให้ ทาง ผู้ใหญ่นะครับ เขารู้เหตุการณ์ ได้แก้ไขท่วงทันท่วงทีนะครับ ไม่ปล่อยปละละเลยให้เป็นปัญหา แล้วก็แก้กันล่าช้านะครับ มันก็เกิดการสูญเสียตามมานะครับ นี่คือจุดประสงค์ของผม ผมไม่ได้หวังอะไรเลยครับ นะครับ พี่น้องทุกคนทุกท่านก็ ขอร้องนะครับ ให้ ความเมตตาสงสารช้าง แล้วก็ให้ความสำคัญกับพี่น้องชุมชน ในชุมชนชนบทในชุมชนคนหลังเขาด้วยครับ เพราะเขาก็อยู่กินลำบากมาเนิ่นนานหลายปีแล้วครับ เขาก็ไม่ได้เพิ่งมาอยู่ถากถางนะครับ จนเป็นเสียหายนะครับ ก็เป็นข่าวที่ผ่านมานะครับ ใหญ่โตกว่านั้นก็ยังมีอยู่บนดอยบนเขาก็มีนะครับสำหรับพวกนี้ชาวบ้านชุมชนนี้นะครับเขาก็อยู่ในพื้นที่ทำกินที่ถูกต้องนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ ไม่รู้จริงผมขอร้องอย่าตำหนิใครนะครับ อย่าพาดพิงใครนะครับ ผมไม่ขอตอบคอมเมนต์ผมไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับ ถ้ารู้จริงค่อยพูดค่อยคุยกันนะครับ จะดีกว่านะครับ อยู่ดีๆจะไปชี้ว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกมันไม่ได้นะครับ ผมเป็นห่วงพี่น้องเองนะครับกลัวจะมีปัญหาครับ ผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ สื่อที่ผมทำมันสาธารณะครับ คนทั้งประเทศทั้งโลกเขาก็ดูกันนะครับสำหรับคนที่เขารู้จริงที่เขามีความรู้จริง เขาก็ยังนิ่งยังเฉยไม่ไม่ออกความคิดเห็นนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็คอยนะครับทำทำมือให้มันมีประโยชน์ครับ อย่าเอาไปกดแค่คีย์นะครับนะครับ มันไม่มีประโยชน์ครับฝากถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปชมนะครับ การผลักดันที่ผมไล่ผลักดันช้างพ่อใหญ่เจ้าเปาบุ้นจิ้นนะครับ กับช้างพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีนะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ ไปครับ มาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นพ่อใหญ่เจ้าตัวไหนนะครับ มากินมันผมครับ เพราะผมนอนอยู่ที่กระท่อมนะครับ วันนี้รู้สึกเหนื่อยไม่ไหวนะครับ มาทุกวันไม่ได้หลับได้นอนเลยครับตัวใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นพ่อใหญ่เจ้าตัวไหนนะครับ โอ้โหสองตัวครับเฉือนสองตัวเร็ว เอาลูกบอลมาอย่าเพิ่งจุดเด้อ ดูก่อนเป็นต้นไหน ไปแล้วครับโอ้โหงายาวมากเลยครับ นี่ครับ งายาวมากเลยครับพ่อใหญ่ครับ ช้างบาดเจ็บมานะครับรอยชนกันมาครับ ตูดมีแผลนะครับ นี่ครับรอยชนกันมาตูดเป็นแผลครับ โอ้งาอย่างยาวเลยพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ครับ งายาวมากเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ มากินมันผมอีกแล้วครับ อ้วนตุ๊บเลย งาอย่างยาวเลยครับ งาอย่างยาวเลยเขียน ไปไปไปขยับไป งายาวมากเลยครับตัวนี้ครับ ไปยังไปยัง นี่ครับ นี่ครับ พ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่งายาวครับ กลัวมีหลายตัวนะครับต้องรีบกลับครับ ไม่ใช่มันเลี้ยวไปหากันหน่อยนี่ ฉันตอนฉันส่องไปตรงนี้ฉันแบบฉันมันเห็นสองตัวน่ะ ฉีกป่ะ ครับเว้ยสีว่าฉีกนะครับ กินน้ำป่ะ ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับผู้ใหญ่สีดอครับ ค่อยไปครับค่อยไปครับ กินมะม่วงก่อนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นนะครับ ไปครับขยับไปครับ เข้าป่านะครับเข้าป่านะครับ ไปครับไปครับ เดินไปครับ เดินไปครับเดินไปครับ ขยับไปครับ ไม่มีหรอครับ ขยับไปนะครับพ่อใหญ่ครับค่อยไปครับ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปครับ ขยับไปครับ ค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินครับไปให้ตรงทางครับ ไปให้ถูกทางนะครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับ ไปครับเดินไปครับ เดินไปครับเดินไปครับ
ไปกินแค่นี้แหละ
ผมมาส่งนะครับ ค่อยๆไปครับมาส่งครับพ่อใหญ่ครับ ไปกินฝั่งนู้นด้วยนะครับ ไปครับไปครับขยับไปครับ ค่อยๆไปครับหาทางไปครับ ค่อยๆไปนะครับหาทางไปครับพ่อใหญ่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับค่อยๆไปครับผมมาส่งครับ ไปครับค่อยๆไปครับ เดินไปครับเดินไปครับหาที่ลงเหมาะๆนะครับ หาที่ลงเหมาะๆนะครับพ่อใหญ่ครับ ไปครับไม่มีใครทำไมนะครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขยับไปครับขยับไปครับ
ไปไปไป
ขยับไปครับ
ไป
เป็นอะไรหรือเปล่าครับไปครับไปครับ
ไปเขามาส่งหรอก
มาส่งนะครับพ่อใหญ่ครับ
ไปเร็ว
เจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไร ไป
ไปครับ
อีก
ไปครับที่ทำเลก็มีกินนะครับ
ไปเร็ว
ไปครับไปกินมันที่ทำเลนะครับ
ไปเออ
มันเลี้ยที่ทำเลก็มีนะครับพ่อใหญ่ครับ ตรงนี้เสียหายของเขาครับ
ไปทางทางนั่นแหละ
ไปครับค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะครับขยับไปครับ ไปครับขยับไปครับ เดินไปครับที่นี่ของเขานะครับกินไม่ได้ครับขยับไปครับ ไปครับขยับไปครับ เดินไปครับเดินไปครับพ่อใหญ่ครับ ไม่มีใครทำอะไรนะครับพ่อใหญ่ครับไปกินทางหน้าครับ ไปครับข้างหน้ามีน้ำกินด้วยครับเดินไปครับ เดินไปครับ ไปกินน้ำที่เขื่อนนะครับพ่อใหญ่ครับ ขยับไปครับขยับไปครับ ขยับไปนะครับขยับไปครับ ไปครับไปครับ ไปครับไม่เอานะครับผมมาส่งครับพ่อใหญ่ครับ ขยับไปครับไปกินข้างหน้านะครับ ไปครับ ไปครับไม่มีใครทำอะไรครับ ขยับไปครับ พ่อสีดอครับ ขยับไปกินข้างหน้านะครับ ไม่ดื้อนะครับ ไม่ดื้อนะครับไม่น่ารักนะครับ ไปครับ เดินไปเรื่อยๆครับหาที่ลงเหมาะๆนะครับ ไปครับขยับไปครับ ไปครับพ่อใหญ่ครับเดี๋ยวคนมาเยอะนะครับ เดี๋ยวคนมาเยอะนะครับ ไปครับหาที่ขึ้นลงเหมาะๆเลยครับ ไปไปไปไม่เอาครับพ่อใหญ่ครับ ไปครับไปครับ แต่เดือดที่ลง แต่เดือดที่ลงเฉยหรอก แต่เดือดที่ขึ้น ไปครับไปครับ ไปครับ ขึ้นไปครับหาที่ลงเหมาะๆนะครับ ไปเลยครับ ขยับไปครับพ่อใหญ่ครับขยับไปครับ ขยับไปเรื่อยๆครับ ขยับไปครับ ขยับไปอีกครับทางลงอยู่ข้างหน้าครับ ไปอีกหน่อยครับไปอีกหน่อยครับยังไม่ถึงครับ ไปอีกหน่อยครับพ่อใหญ่ครับยังไม่ถึงนะครับ ไปอีกหน่อยก็ถึงที่ลงแล้วครับ
เร็วไปเร็วไม่เอา
ไปครับ เดินไปครับ ตาไม่ดีครับตาไม่ดีวิ่งไม่ได้หรอกครับไปครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปครับ พ่อใหญ่ครับ ให้ดูแผลแล้วครับหายดีแล้วครับ หายดีแล้วครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปครับ
เออไป
เห็นแล้วครับเห็นแผลแล้วครับหายดีแล้วครับ ขยับไปครับ
อย่าบอกยากดิ
ไปครับไม่ดื้อนะครับพ่อใหญ่ครับ
อีก
ไปครับไปกินมันเลียที่ทำเลครับพ่อใหญ่
ไปเร็วไปเร็วอีก
เร็วเร็วเร็วคนมาเยอะแล้วเร็ว ไป ยังเลย อ้าว ต้องให้เสียงดังเว้ย ไป หาที่ลงมาเหมาะเลยครับ ไปครับขยับไปครับ ไปขยับไปอีกหน่อยครับ ขยับไปอีกหน่อยก็ถึงแล้วครับ ไปครับ ขยับอยู่ครับ ไปครับขยับไปครับ ขยับไปนะครับค่อยๆไปครับเดี๋ยวก็ถึงที่ลงแล้วครับ อีกหน่อยครับไปอีกหน่อยครับ ตรงนั้นชันครับ ไปอีกหน่อยครับตรงนั้นชันครับ ลงได้ไหมครับ ชันนะครับชันนะครับ ลงได้ไหมครับ ลงได้ไหมครับพ่อใหญ่ครับ พี่สีดอครับ ลงได้นะครับปลอดภัยนะครับ ผมมาส่งผู้ใหญ่ครับ ไปครับ ทักทายหน่อยครับผู้ใหญ่ครับ สีดอครับทักทายหน่อยครับ ไปครับค่อยๆไปนะครับ ขอดูแผลหน่อยครับ ขอดูแผลหน่อยครับ ไม่เห็นครับไม่เห็นครับบังครับ ขอดูแผลนะครับ พ่อสีดอครับ โอ้สบายดีแล้วเหรอครับ
เอาฉีก
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับ ไปเลยครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไปเร็ว
ไปครับ
ไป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 
ไปครับไม่มีใครทำอะไรแล้วครับ
ไปเร็ว
มาส่งครับ
กลับเร็ว
ไปไปเร็ว
กินของเขาเยอะด้วย
ไม่เอานะครับไม่เอานะครับ
ไปเร็ว
ไม่เอานะครับพ่อใหญ่ครับ
อย่าโมโหสิ โมโหทำไม
ไปครับไปครับ
ไป
พ่อสีดอครับ
ทำโมโหใหญ่
ไปเลยครับ
ไปไปฉีก
ตาไม่ดีก็วิ่งลำบากนะครับพ่อใหญ่ครับเดี๋ยววิ่งชนต้นไม้นะครับ
ไปพอพอเถอะ
ไปกินฝั่งนู้นด้วยนะครับพ่อใหญ่ครับ
ฉีกเลย ไปเร็ว
ไปครับไปครับ
ไป เออ เนี่ยนั่นแหละไม่ยอมไป
มาโยนดินใส่เลยเหรอครับพ่อใหญ่ครับ
โยนดินใส่เลย
โยนดินใส่เลยเหรอครับ
เออนั่นนั่นแหละมา
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
นั่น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 
พ่อใหญ่ครับ
อีก
ยังไงยังไง
ยังไงน่ะ
ไปเลย
นั่นน่ะ
ไปเลย
ไป
ไป
ไปครับไปครับค่อยไปครับ
ไปเลย
เออ
ไปครับไปครับ
ไปเลย เอ๊ะ
ไปกินที่อื่นด้วยครับหมดเยอะแล้วครับตรงนี้หมดเยอะแล้วครับ
ยังไงนี่
<laughs> ยิ่งพูดดีด้วย
ไปเลย
<laughs> ไปเลยครับ
ไป
เร็ว
หักของเขาสิบต้นเลย
รอเป็นสิบเลยอ่ะ
แหม
ไปแล้วครับหมดเยอะแล้วครับไปกินที่อื่นด้วยนะครับ
ไป ไปเลย
ติดแล้วเดี๋ยวอร่อยจัด
เออ
หวงเลยที่นี่
โอ้ดีนะอาจารย์
ง่วงแล้ว
อืม
แจ้งครับว่าแต่แจ้งนี่โอ้โหบ่อยากพากเลย
การผลักดันช้างนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนก็ อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ช้างนะครับวิธีการออกหากินของเขาครับ ถ้าเขาได้กินแล้วนะครับ เขาจะหวงของทันที
ทักทายหน่อยครับพ่อใหญ่ครับ
เลยนะครับ เขาจะหวงของที่เขากินครับ
สีดอครับทักทายหน่อยครับ
ก็จะทำให้เราไล่ผลักดัน
ไปครับค่อยไปนะครับ
ลำบาก นะครับ เขาก็จะสู้กับเรา
ขอดูแผลหน่อยครับ
นะครับ ก็ต้อง
ขอดูแผลหน่อยครับ
รีบนะเมื่อเจอกับเขาแล้วก็ต้องรีบผลักดันเขาออกไป
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับบังครับ
แล้วก็
ขอดูแผลหน่อยครับ
ต้องพูด บ่อยๆนะครับ หยุดพูดก็ไม่ได้นะครับ
สีดอครับ
นี่แหละครับ ในคลิปทำไมผมถึงพูดมากนะครับ ก็มีพี่น้อง
โอ้สบายดีแล้วครับ
หลายคนหลายท่านนะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็นว่า
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ผมพูดมากเกินไปน่ารำคาญ
ไปเลยครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
นะครับ ก็ ดูสถานการณ์จริงนะครับ
ไปครับ
เพราะว่าผม
ไปครับไม่มีใครทำอะไรแล้วครับ
การผลักดันช้างนะครับ
ครับ
การใช้ชีวิตอยู่กับป่าคู่กับป่านะครับ
ไปไปเร็ว
เป็นเหตุการณ์จริงครับไม่ใช่นิยายไม่ใช่ละครนะครับ
ไม่เอานะครับไม่เอานะครับ
ที่ผมประสบ พบเจอมานะครับ
ไม่เอานะครับพ่อใหญ่ครับ
การผลักดันช้างนะครับ ถ้าเราไปเดินตามเขาส่องไฟเดินเฉยๆไล่ไม่ไปหรอกครับ
ไปครับไปครับ
มีโอกาสที่เขาจะหวนกลับมา แล้วก็ทำร้ายเราได้
พระจิดอครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ไปเลยครับ
แต่ถ้าเราเดินแล้วพูดไม่หยุดนะครับสังเกตดูหลายๆคลิป
ตาไม่ดีวิ่งลำบากนะครับพ่อใหญ่ครับ
ที่ผมทำออกไปนะครับ
กินต้นไม้นะครับ
ถ้าผมหยุดพูดเขาก็หยุดเดิน
ไปกินฝั่งนู้นด้วยนะครับ
นะครับ ทำไมผมถึงต้องพูดล่ะครับ
ครับ
ก็ต้องพูดให้
ไปครับไปครับ
ให้บ่อยนะครับ พูดไม่หยุดเลยครับ เขาจะได้เดินไม่หยุด นะครับ เขาก็จะรู้ว่าผมยังตามเขาอยู่ ยังจี้เขาอยู่ เขาต้อง
ยังโยนดินใส่เลยเหรอครับ
ขยับไปให้ห่างจากผมให้เร็วนะครับ
ครับ
ถ้าเงียบเสียงผม นะครับ ถ้าผมไม่พูด
โยนดินใส่เลยเหรอครับ
ไม่ไล่ ไม่บอกอยู่เรื่อยๆนะครับเขาก็จะหยุดแล้วก็หันกลับมา
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
เพราะว่าเขาได้กินแล้วครับ
พ่อใหญ่ครับ
เขาได้กินอาหารที่เขาเข้ามากินแล้ว เขาก็จะอยากกลับมากินอีกเขายังเสียดายอยู่ครับก็จะรู้สึกหวงอาหารพวกนั้นแล้วก็จะทำร้ายเรานะครับ
ไปครับไปครับค่อยไปครับ
ผมก็เลยจำเป็นต้อง
ออกไปครับออก
รีบ ไล่ผลักดันนะครับ ให้เข้าป่า
ระวังเด้อออกไปออกไป
อย่างเร็วนะครับ ก่อนที่ชาวบ้านชุมชนจะออกมาเจอหลายคนหลายท่านนะครับ
เอาหนีทางหนีทาง
บางคนก็ใจดี บางคนก็ใจร้ายนะครับ บางคนก็
ไปเลยครับไปเลยครับ
คอยจ้องที่จะทำร้ายอย่างเดียวนะครับ
ค่อยไปครับค่อยไปครับ
ก็ให้พี่น้อง
ไปไปนะครับค่อยไปถอยเด้ออย่าขวางทางช้างเด้อ
ทุกคนนะครับ ดูด้วย การ บันเทิงนะครับ
ไปค่อยไปครับ
ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ คลิปที่ทำออกไป
ค่อยๆไปนะครับค่อยไปครับ
ของผมเป็นคลิปสะท้อนสังคมนะครับ คลิปช่วยเหลือชุมชน
เดินไปครับเดินไปครับ
คลิปที่ทำออกมาไร้สาระกับผมก็มีเยอะนะครับ คือผมตั้งใจทำ
ค่อยไปนะครับค่อยไปครับ
คลิปนี้ ตั้งใจช่วย
ตาไม่ดีครับ
ชุมชนนี้นะครับ ตั้งเป็นกลุ่มจิตอาสาขึ้นมาแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็
ไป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 
ขอความกรุณานะครับ ขอความเห็นใจกับ
เดินไปครับเดินไปครับ
พี่น้องชุมชนคนหลังเขาด้วยนะครับ ชุมชน ตำบลลำนางรอง
เดินไปครับเดินไปครับ
อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะครับ
เดินไปครับ
การเป็นอยู่ก็จะให้พี่น้องได้เห็นนะครับสะท้อนให้เห็นว่าเขาอยู่กิน
ไปครับเดินไปครับไม่ออกครับ กินสองแล้วนะ
หากินอย่างลำบากนะครับ การที่จะทำไร่ทำสวนเมื่อลงมือทำไปแล้วมันก็หยุดไม่ได้นะ
ไป
เพราะว่า ต้องเฝ้าระวังไม่สามารถที่จะไปทำงานอื่นหารายได้เสริมจากที่อื่นมา
ไปไปครับไป
จุนเจือครอบครัวได้นะครับ เขาก็ต้องเฝ้าระวังกินอดๆจะอยากจนกว่าจะได้เก็บกู้นะครับ เกษตรกรแถวนี้ ลำบากนะครับ ตอนนี้ผมพยายามที่จะสื่อให้ภาครัฐนะครับ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะครับ สงสารชาวบ้านไม่อยากให้ชุมชนที่นี่นะครับ
ไปครับไปครับ
เกิดการสูญเสียเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็เลย
หาที่ลงเหมาะๆนะครับ
ต้องเฝ้าระวังนะครับ คอยที่จะช่วยเหลือป้องกันผลักดัน ให้อยู่ร่วมกันได้ทั้งคนทั้งช้างนะครับ
ไม่มีใครทำอะไรพ่อใหญ่
ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ ผมก็ขออภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ครับ เพราะช่วงนี้ผมมีงานรถไถนะครับ ก็ฝนตกมาเริ่มจะมีงานแล้วครับ เสร็จจากงานไร่ก็จะลงงานนาต่อนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อย น่าอ่านเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ ไม่อยากจะตอบเลยนะครับ ก็ขออภัยพี่น้องไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ติดตามผมมาเนิ่นนานนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับชุมชนคนหลังเขา ที่ดีมาโดยตลอดนะครับ ก็ผมอนุญาตครับให้ตอบคอมเมนต์สำหรับคอมเมนต์เหล่านั้นได้นะครับ ชี้แจงให้เขาได้รู้นะครับ จะได้ไม่ไปดราม่านะครับ ของคนอื่นไปทั่วนะครับ พาดพิงคนอื่นไปทั่ว นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ที่ยังติดตามวิถีชุมชนคนหลังเขาอยู่นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม วิถีชุมชนคนหลังเขานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันต่อเนื่องนะครับ ผมก็จะออกติดตามช้างสถานการณ์ช้าง วิถีชุมชนนะครับ ช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ช่วยเหลือชุมชนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ